สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาเล่าประวัติวัดหนองหล่ายนะคะ วัดหนองหล่ายมีเนื้อที่ประมาณหกไร่สองงานหกสิบสี่วา เมื่อปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบแปด พระถาวระได้อุปสมบทและเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก เป็นผู้ริเริ่มสร้างโบสถ์พร้อมพระประธาน ซึ่งก่อด้วยอิฐและสร้างกุฏิขึ้น หลังแรกมุงด้วยหญ้าคา โดยอาศัยแรงงานจากคณะศรัทธาชาวบ้านช่วยกัน ให้ชื่อว่าอารามริมน้ำหัวบ้าน มีผู้ปกครองหมู่บ้านชื่อพระยาธนัญชัย สมัยนั้นเรียกว่าเจ้ากวน ได้ความร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดี ครูบาถาวระได้บำรุงวัดหนองหล่ายและพุทธศาสนาด้วยดีตลอด และได้ถึงแก่มรณภาพไปเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย ในปีพศสองพันสี่ร้อยหนึ่ง คณะศรัทธาอาราธนาพระศรีหนาถ ซึ่งเป็นพระที่มีพรรษามากกว่าเป็นเจ้าอาวาสแทน และเป็นสมัยพระยาธนัญชัยเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านอยู่ เนื่องจากเจ้าอาวาสพระศรีหนาถมีฝีมือแกะสลัก ซึ่งเป็นของใช้เช่นธรรมาสน์สำหรับที่พระนั่งเทศน์ สถูปใส่พระแก้ว ขันโตกโบราณ ขันแก้วทั้งสาม พานดอกไม้ แท่นอาสนะสงฆ์ กลองบูชาขนาดใหญ่ การเรียนศิลปวิทยาในสมัยก่อน หนังสือไทยยังไม่ก้าวหน้า ท่านครูบาศรีหนาถก็ได้เขียนคัมภีร์ไทยเหนือ ใส่ใบลานสำหรับเทศน์ ครูบาศรีหนาถได้ชักชวนแนะนำลูกหลานชาวบ้านไปบวชอีกด้วยเช่นกัน จนกระทั่งได้ถึงแก่มรณภาพไปเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหก ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คณะศรัทธาได้อาราธนาพระวุฒิ ซึ่งเป็นพระมีพรรษามากกว่า เป็นเจ้าอาวาสแทนในสมัยท้าวกันทา เป็นผู้ปกครองหมู่บ้าน ได้เริ่มสร้างกำแพงรอบวัดร่วมกัน แต่เพียงครึ่งเดียวยังไม่สำเร็จ เพราะต้องบูรณะกุฏิและอุโบสถหลังเดิมเพิ่มเติมอีก จากนั้นก็เป็นการซ่อมแซมสิ่งต่างๆ จนกระทั่งได้พระวุฒิลาสิกขาไปครองชีวิตฆราวาสเมื่อพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คณะศรัทธาได้อาราธนาพระวัน ซึ่งเป็นพระที่มีพรรษามากกว่า เป็นเจ้าอาวาสแทนในสมัยท้าวกันทา เป็นผู้ปกครองหมู่บ้านเช่นกัน ท่านครูบาวันได้เห็นกุฏิและอุโบสถที่มุงหลังคานั้นต้องซ่อมแซมทุกพรรษา เห็นเป็นการแก่คณะศรัทธาจึงได้ชักชวนให้คณะศรัทธาร่วมใจกันสร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิม แต่ไม่ทันสำเร็จ เพราะท่านได้ถึงแก่มรณภาพเสียก่อนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คณะศรัทธาได้อาราธนาพระวิชัย ซึ่งอุปสมบทสมัยเจ้าอาวาสองค์ก่อน และเป็นพระที่มีพรรษามากกว่าเป็นเจ้าอาวาสแทน เจ้าอาวาสวิชัยเป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้าน จนเรียกติดปากว่าตุ๊หลวง เนื่องจากท่านได้สนิทชิดชอบกับคณะศรัทธาในเมืองลำปางมากในปีเดียวกันนั่นเองได้มีเจ้าหัวเมืองแก้ว และเจ้าปิ๋วภริยาจากเมืองลำปางได้มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้ามาจากในเมืองลำปาง มาร่วมทำบุญวัดหนองหล่าย โดยครั้งแรกได้ใช้ช้างร่วมยี่สิบเชือกมาชักลากเสาเพื่อสร้างศาลาบาทเสร็จเรียบร้อยในโอกาสเดียวกัน ท่านก็ได้ส่งพระคำรินทพล พระครูธรรมธรปนาโท ยังเมืองหลวงกรุงเทพมหานครต่ออีก ครั้นต่อมาเจ้าอาวาสวิชัยก็ได้ลาสิกขาบทไปครองฆราวาสเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คณะศรัทธาได้อาราธนาพระชุมภูเป็นเจ้าอาวาสแทนในสมัยท้าวจักรเป็นผู้ปกครองหมู่บ้าน ทำการบำรุงซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ต่อมาได้ลาสิกขาบทไปครองชีวิตฆราวาสเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ต้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก คณะศรัทธาได้อาราธนาพระปัญญาเป็นเจ้าอาวาสแทนในสมัยผู้ใหญ่เมืองแสงดี ได้ร่วมมือเป็นอย่างดี ท่านครูบาปัญญาได้บำรุงวัดด้วยความเรียบร้อยตลอดมาจนกระทั่งท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ต้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คณะศรัทธาได้อาราธนาพระกล ยานวิลาโสหรือตุ๊ป้อกล เป็นเจ้าอาวาสสืบแทนต่อมา มีพรรษามากกว่าซึ่งรับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลในตอนนั้นและ เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเจ้าอธิการมงคลยาวิลาโส ในสมัยผู้ใหญ่จันตาพรหมเสน และต่อจากนั้นก็มีผู้ใหญ่เหลารุมาศเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองหล่าย จนกระทั่ง พระกลได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสาม คำนวณอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี พรรษา สามสิบสาม ในต้นปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ท่านพระครูอุดมสันทาคุณ เจ้าคณะอำเภอเกาะคาสมัยนั้น ได้แต่งตั้งให้พระบุตรกัลยาณธรรมโม เป็นเจ้าอาวาสแทนสืบมา ซึ่งเจ้าอธิการบุตร ผู้ได้รับตำแหน่งเจ้าคณะตำบลเกาะคาเขตสามอีกด้วย ร่วมกับผู้ใหญ่มานิตเรืองฤทธิ์ จึงต้องรับภาระหนักในอันที่ต้องดำเนินงานต่อไป จนได้ถึงแก่มรณภาพไป พระบุตรเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุ สามสิบเก้า ปี พรรษา สิบแปด ครั้นเมื่อเจ้าอธิการบุตรต้องมรณภาพลงในต้นปี พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านพระครูปัญญาศีลวิมล เจ้าคณะอำเภอเกาะคาได้แต่งตั้งให้พระประหยัดปัญญาวโรเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสต่อไป จนกระทั่งได้ลาสิกขาบทไปครองฆราวาสเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระเกรียงไกรรักษาการแทนถึงปลายปี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระสมรักษาการแทนถึงพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า พระเทพรักษาการแทนถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบุญเย็นรักษาการแทนถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระครูอนุกูลคณารักษ์เป็นเจ้าอาวาสถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีคำสั่งจากเจ้าคณะอำเภอเกาะคาเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงเรื่องอาราธนาท่านพระครูอนุกูลคณารักษ์ เจ้าอาวาสวัดหนองหล่าย ให้มาปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะตำบลเขตสอง ซึ่งตั้งเป็นสำนักงานเจ้าคณะตำบลอยู่แล้ว และเพื่อให้งานคณะสงฆ์ตำบลเกาะคาเขตสองดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยท่านพระครูอนุกูลคณารักษ์ได้รับทราบและยินยอมตามนี้แล้วจึงได้ย้ายไปอยู่วัดน้ำล้อม ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เพื่อโปรดญาติโยมต่อไป เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต่อมาได้แต่งตั้งพระสิทธิชัย ทิตวิโร เป็นผู้รักษาการแทนจนปัจจุบันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม จึงได้ตราตั้งตำแหน่งเจ้าอาวาส พระสิทธิชัย ทิตวิโร เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองหล่ายมาจนจวบปัจจุบันนี้นะคะ ท่านได้สร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ และถาวรวัตถุของวัดหนองหล่าย มากมายนะคะ วัดหนองหล่ายตั้งอยู่ที่บ้านหนองหล่าย ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญกันได้นะคะ ปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองหล่าย ชื่อนายกิติพงศ์กินิศรี เชิญเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านมาเที่ยวชมวัดหนองหล่ายได้นะคะ หากคลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป Thank you for watching my channel. Thank you so much. ขอบพระคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย Thank you for watching my channel. Bye bye.